นู่นนู่นมาแล้ว
นะคะ ก็เป็นการสาธิต test run นะคะ ระบบเตาเผาขยะนะคะ อยู่ที่บนเกาะล้านโดยท่านผู้ว่าจังหวัดชลบุรีนะคะ ได้มาเยี่ยมชม โรงงาน เตาเผาขยะ
พี่มุกเริ่มแล้วนะ
บนเกาะล้าน
เริ่มแล้วใช่ไหมแล้วคุณผมเริ่มไหมนะ
สวัสดีครับพี่ครับ
มันเปิดก็ได้
เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ดีเลย ดีเลยดีเลย
เดินจะได้ จะได้ได้
ส่วนเราก็บอกโอ้ยเก็บตั้งไว้นึกว่ากินข้าวแล้วกลับ
ที่ที่ที่ตรงฝั่งนี้ ที่ใหญ่ ทำแยก
อ๋อมีรถคอยเก็บเศษทรายไปด้วย
จะเป็นกับและก็ลำดับในการนำขยะส่ง
หินทรายมันจะไม่เข้าไปในเตา
เป็นการเยี่ยมชมคณะ
มันจะไม่ใช้การเตาหินทรายจะกลับไปที่เดิม
ผู้ว่าและก็หน่วยงานราชการ
เอาออกไปทิ้งเลย
หลายๆหน่วยนะคะที่มาเยี่ยมชม
เอารถมาลองแล้วเอาออกไปทิ้งไว้ก่อน
ไปทิ้งไหน